เดี๋ยวผมจะทุบกระจกรถใครก็ไม่รู้ รีบเก็บรีบเก็บ ไงเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนน้ำให้เป็นน้ำแข็งดูนะ ไงล่ะ โอ้โหตัวนี้แหละกูอยากปี้มานี่มา ลูกปิงปองคืออาหารเช้าของผม น่ากินฮะนี่คือกล่องมหัศจรรย์ที่สามารถเปลี่ยนผลไม้ได้ใส่แอปเปิลเข้าไปจะกลายเป็นกล้วยแล้วมันก็สามารถกิน ข้าวโพด โอ้ยเลอะอีกแล้ว ขยำทิ้งแม่ง เมื่อคุณลืมกุญแจรถไว้บนรถ เกะกะจังวะกูจะนอนเนี่ย เอาไปหายไปเลย เตียงนุ่มจังวะจะได้เวลานอนแล้ว แม่ถอดชุดได้ด้วย อ้าวกิ๊กทักแชทมาโจ้ยโอ้ยเกือบแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมอยากจะกดแผนที่ขึ้นมาดูจัง โอ้ นี่คือน้ำและนี่ก็คือปลาทอง <laughs> กูหัวเราะทำไมวะโอ้อยากกินเมฆสักครั้งจัง เมฆนี่รสชาติเหมือนสายไหมเลยอะ เดี๋ยวผมจะโชว์พลังจิตให้ดู เสียดายฮะนี่คือแอป iPhone ที่คั่วป๊อปคอร์นได้ บีบแม่ง เรียบร้อย โอ้ยปลุกอะไรเนี่ยกูจะนอน อ้าวใครแจกตังค์แถวนี้วะ บางครั้งผมก็ไม่เข้าใจแรงดึงดูดของโลกนะจะเฮ้ยชื่ออะไรวะเอาเฮ้ย วู้ฮู้ ว้าวไอโฟนผมลอยได้ ฮะคุณถูกหลอกแล้ว ที่นี่มันมืดใช่ไหมเดี๋ยวผมเปิดไฟ ไงล่ะไฟสว่างดีเปล่าไปตอนกลางคืนดีกว่า คุณไม่รู้อะไรรูบิกอะอร่อยนะ แดกแม่ง บีบออกมาเป็นน้ำกาแฟเลย ถังขยะอยู่ใกล้แค่นี้เอง ลบด้วย วันนี้ผมจะมาว่ายน้ำ พายฟักทอง อี เติมวิกฤต งอ มา เป๊ะ อีกตัว แถม ผมมีหน้าที่ช่วยเหลือ ห้ามวิ่งรอบสระน้ำนะครับ มีคนคอมเมนต์มาน่ะว่าให้ผมวิ่งทะลุพัดลม ห้องหรือลังวะเนี่ยเก็บสักหน่อยดีกว่า หนังสือสักเล่มเนี่ย สงครามหมอนเฮ้อะไรนะ โอ้ หายไปแล้ว ว้าวเขาห้ามเล่นสเก็ตบอร์ดแถวเนี้ยไม่รู้อะไรซะเลย
โอ้ยแขนหัก
กระสุนปืนใหญ่ เฮ้ย เหลืองๆนี่น่ากินจังเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะกระโดดขึ้นรถ ถ้าคุณอยากจะกินลูกอมรสมะนาว ก็ทุบมันซะ เปรี้ยวชิบหายและนี่ก็คืออีกวิธีการคั่วป๊อปคอร์น เราจะมาลองปิ้นพิซซ่ากัน โอ้โหอัศจรรย์สัตว์ ถ้าคุณจะตอกไข่แบบสวยๆอ่ะคุณต้องตอกแบบนี้ เจอ เทคสอง อ๋อจริงๆมันไม่ได้ค้างหรอกอันนี้คือรูปและอันนี้คือสกรีนคอมพิวเตอร์ แซกห้ามใช้เวทมนต์ โอ้โหเซ็งเลย ผมจะห่อของขวัญรถคันนี้ Merry Christmas มันแหว่งอยู่ข้างหนึ่งเราก็กัดไม่ให้แหว่งข้างจะได้เท่าเทียม แปะคืน ชักลมชักลม เอาเฮ้ย อุ้ยชิบหายแล้วเอ้ยเดี๋ยวกูนั่งหน้าไม่กูจะนั่งหน้า แซกผิดคันแล้ว เจอ โอ้ยง่วงจริงๆแล้ว ปลุกอยังนั่นแหละ เอาแป๊บนึงนะ อย่างนี้เขาเรียกว่าปูโซฟา เข้ามาเลย โอ้เสร็จแล้วอย่างนี้ต้องถ่ายรูป เจ้าไม่ นี่คือลูกฟุตบอลโอเค โจรมากูก็เตะ แต่มันคือหมา